มโรงงานผักกาดดองในตำนานมาเริ่ม ที่เห็นอยู่นี่คือบ่อดองผักกาดดองสุดลูกหูลูกตา ทุกบ่อมีการคัดขนาดมีการตรวจความเค็ม จนได้คุณภาพดีก็เข้าสู่กระบวนการการบรรจุ ก่อนบรรจุจะต้องมีการปรับจืดก่อนนี่ตามนี้เลยผ่านน้ำสะอาดหลายๆรอบล้างแล้วล้างอีกล้างแล้วล้างอีกขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำล้างอีกล้างอีกล้างอีกล้างเสร็จแล้วก็ต้องมีการคัดอีกหนึ่งทีเพื่อคุณภาพที่มันจะได้เท่าๆกันนี่ที่เห็นอยู่นี่คือผักที่มีการคัดแล้วว่ามีคุณภาพจริงๆเข้าสู่การบรรจุกันสักทีกระป๋องมารอแล้วสุดลูกหูลูกตานี่เลยการบรรจุใช้มืออย่างนี้แหละคัดใจยัดใส่กระป๋องทีละกระป๋องทีละกระป๋องและมาที่นี่มาใส่ก้านนี่จนเป็นกระป๋องเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็มาคัดกันอีกทีจัดแต่งให้เรียบร้อยนี่แล้วก็ส่งไปตามสายพานอย่างนี้เลยเยอะแยะมากๆมาถึงไฮไลท์การใส่น้ำผักกาดดองน้ำผักกาดดองนี่เป็นน้ำปรุงใหม่นะไม่ใช่น้ำดองจำไว้มันกินได้ต่อมาปิดฝาบรรจุกระป๋องแบบนี้นี่แล้วก็ส่งไปตามสายพานจากนั้นผ่านน้ำปรับอุณหภูมิกระป๋อง